ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมารู้จักกับตัว Product ให้มากขึ้นนะครับบางคนรู้จักในนิยามความหมายมาแล้วครับบางคนอาจจะได้ลองขายมันไปแล้วซะด้วยซ้ำนะฮะ แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเขาหลายๆ Product นะครับแล้วก็มาลองมาวิเคราะห์และลองเปรียบเทียบซิว่าเฮ้ยแต่ละบริษัทหรือว่าแต่ละแผนที่เป็นลักษณะเหมือนกันเนี่ยนะครับแต่ละอย่างเนี่ยตอบโจทย์เหมือนกันไหมนะครับหรือต่างกันเลย นะฮะโอเค เพราะฉะนั้นตัวเจาะลึกนี้นะครับเราจะพูดถึงในส่วนของแผนแต่ละแผนบริษัทนะครับแล้วก็เรื่องของเบี้ยต่างๆเปรียบเทียบนะครับว่าเฮ้ยแบบไหนที่เราสามารถทำได้สามารถซื้อความคุ้มครองได้สูงๆนี่ครับ มีไหมนะครับ แต่หลายครั้งเองเนี่ย สมาชิกนะครับหรือว่าตัวแทนนายหน้าเนี่ยจะมองข้ามแผนนี้ไปเพราะเวลาไปคุยกับลูกค้ามักจะโดน นิยามเขาว่าเอามันก็เหมือนกับอะไรครับ จ่ายทิ้งถูกไหมเราจะได้ความยินคำว่าจ่ายทิ้งไม่น่าทำนะครับแต่มันมีเหตุผลที่ควรจะทำนะครับในตามหลักการวางแผนการประกันชีวิตเนี่ยเอาตรงๆเลยคือว่า ประกันตัวแรกที่คุณควรจะมีอาจจะไม่ใช่ whole life เสมอไปนะครับหรืออาจจะไม่ใช่ตลอดชีพประกันตัวแรกที่คุณจะมีคือตัว ชั่วระยะเวลาหรือเป็นตัว term life นะครับเพราะหนึ่งเลยมันทำให้เริ่มต้นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ ป้องกันความเสี่ยงแบบแรกนะครับคือวันนี้ถ้าคุณไปเริ่มต้นจากแบบอื่นมันจะเริ่มยากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบว่าเฮ้ยมันยากหรือมันเริ่มต้นยากหรือไม่ยากอย่างไรครับ โอเคไปเข้าเนื้อหาเลยนะครับผมก็ ตึ๊บตึ๊บเนี่ย ไปยังไปแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับก็ชื่ออนุวัฒน์เหมือนกันยาครับเป็นที่ปรึกษาประกันชีวิตนะครับประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะก็หลักๆเลยก็จะดูในส่วนของน้องๆภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ ถ้ามีน้องๆของสาขาอื่นหรือตัวแทนท่านใดสอบถามมาก็สามารถสอบถามงานมาได้นะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับตัวประกันชีวิตก็สามารถสอบถามได้นะครับเบื้องต้นอาจจะสอบถามน้องก่อนนะครับแล้วน้องก็จะวิ่งมาหาเองหรือไม่ก็อยากคุยโดยตรงก็ add ไลน์มาด้านล่างนะครับ ID Line จะเป็น kenigi007 นะครับ แล้วก็ในส่วนของการติดตามนะครับเรื่องความรู้ของงานประกันชีวิตหรืองานประกันวินาศภัยนะครับโดยเฉพาะการตรวจสอบก็สามารถเข้าดูได้ที่ช่อง YouTube นะครับหรือใครอยากให้มันมีเรื่องอะไรนะครับเพิ่มเข้าไปในคลิปบ้างนิดนึงก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากให้มันมีเรื่องอะไรเพิ่มนะครับเพื่อเราจะเอาตรงนั้นนะเก็บความรู้ตัวนั้นนะครับมาทำเป็นคลิปสั้นก็ได้นะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับคราวนี้มันรู้จักก่อนเรารู้จักในพื้นฐานโดยตัวลักษณะของพื้นฐานของ แบบประกันชีวิตเนี่ยนะครับเรามีทั้งหมดกี่แบบนะเรามีทั้งหมด4แบบนะครับเอาง่ายๆว่าเรายังไม่รวมตัวพวก ประกันพวกการลงทุนผมก็ลืมเช็คนะเสียงชัดอยู่ใช่ไหมฮะผมลืมถาม เย็ด โอเคโอเค นะครับตรงนี้แล้วกัน ลืมดูเลยนะครับ ลักษณะของพื้นฐานของการประกันชีวิตเรามีอยู่4แบบยังจำได้เนาะใครจำไม่ได้บ้างเอ่ยนะครับ ประกันชีวิตเรามี4แบบนะครับเราไม่รวมพวกประกันพวกการลงทุนก่อนเนาะ นะครับ ซึ่งก็เรียกว่าแบบเพิ่มเติมแบบพิเศษแล้วกันตัวนั้นนะฮะ4แบบหลักๆที่เราควรรู้นะครับพื้นฐานแล้วตอนนี้ก็ถือว่ายังมีขายอยู่นะฮะหรือว่ายังมีขายอยู่ครบนะครับเพียงแต่ว่าบางบริษัทอาจจะมีบางบริษัทจะไม่มีนะครับ4แบบนี้คือ1เลยครับแบบชั่วระยะเวลานะครับซึ่งเป็นคอร์สของวันนี้นะฮะแล้วก็แบบตลอดชีพนะครับก็เป็นแบบที่คุ้มครองนานๆนะครับยาวๆกันไปแล้วก็มีแบบสะสมทรัพย์อันนี้ระยะสั้นคือกะว่าจะได้ใช้นะครับแล้วก็แบบรายได้ประจำหรือเป็นตัวบำนาญนะครับเดี๋ยวซึ่งบำนาญเนี่ยมันจะมี คอร์สแยกไปทีนะครับเรามาเจาะลึกตัวบำนาญกันว่าเฮ้ยแบบไหนที่เราน่าสนใจแบบไหนที่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ก็จะเหมือนตัวนี้แหละที่เราทุก product ของบริษัทที่มีเนี่ยมาคุยแล้วมาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะมีจุดเด่นตรงไหนที่เราสามารถคุยและดึงดูดลูกค้าได้บ้างนะครับ ไปทำความรู้จักเบื้องต้นกันก่อนเนาะสำหรับคนเนี่ยจะยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับทั้ง4แบบเลยยังงงไอ้4แบบคืออะไรวะช่วงระยะเวลานะครับตลอดชีพแล้วก็สะสมทรัพย์เงินได้ประจำหรือบำนาญนี่คืออะไรนะฮะ ไปรู้จักแบบแรกนะครับแบบแรกคือแบบที่เราจะคุยเป็นเรื่องประเด็นหลักของวันนี้นะครับก็คือแบบชั่วระยะเวลานะครับแบบชั่วระยะเวลาคือมันเป็นแค่การคุ้มครองระยะเวลาในระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งสัญญาตัวนี้นะครับเราจะเน้นคุ้มครองการเสียชีวิตนะครับอย่างเดียวเลยนะครับอย่างเดียวเลยนะไม่คุ้มครองการทุพพลภาพหรือไม่มีเงินครบสัญญาไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นใครที่จะวางแผนเรื่องคุ้มครองชีวิตนะครับก็แล้วก็ไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยต้องมีเงินคืนนะครับเพื่อฝาก เก็บไว้เพื่อให้คุ้มครองชีวิตตัวเองอย่างเดียวนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์นะ คือถ้ากรณีเสียชีวิตเป็นอะไรไปนะครับก็จะจ่ายทุนประกันให้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะคนที่ต้องการเน้นความคุ้มครองชีวิตเท่านั้น นะฮะไม่ได้วางแผนว่าจะเอาเงินไปใช้นะครับแต่ถามว่าเฮ้ยแผนแบบเนี้ยเราอาจจะไม่วางแผนเอาเงินไปลักษณะว่าได้เงินคืนครบสัญญาแต่จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเอาไปลดหย่อนประกัน ลดหย่อนในส่วนของภาษีได้นะครับแผนนี้ตัวชั่วระยะเวลา term life นี่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ปกติเลยนะครับปกติเลยนะแต่ว่าแผนนั้นต้องตามเงื่อนไขนะครับคือว่าคุ้มครองเกิน10ปีนะครับงั้นก็จะเป็นแผน 10/10 15/12/12 นะครับ 15/15 ถึง 20/20 พวกนี้นะฮะจะสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้นะครับเพราะฉะนั้นต่ำกว่านั้นเช่นเป็นอันเดียวเลย1 5หรือสูงกว่านั้นแต่ไม่ถึง10เนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ต่อมานะครับเหมาะสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะฮะสำหรับคนที่อาจจะอยากเริ่มมีความคุ้มครองนะครับป้องกันในส่วนของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับการขาดหายไปของรายได้ถ้าช่วงที่เราจากไปนะครับในเวลาอาจจะไม่ได้สมควรอาจจะเวลาที่ไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คนที่มีรายได้น้อยในการจะเริ่มต้นประกันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันยากมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะนะครับซึ่งช่วงระยะเวลาก็จะไปตอบโจทย์เขาเรื่องว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องมีหลักพันก็ได้ไม่ต้องมีหลักหมื่นก็ได้นะครับเอาแค่หลักร้อยหลักพันเนี่ยนะฮะอันนี้คือต่อปีนะครับสามารถเริ่มในความคุ้มครองตัวนี้เบื้องต้นได้เลยนะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะรู้เปิดใจมากขึ้นนะครับ คุ้มครองสูงเบี้ยต่ำนะครับซึ่งช่วงระยะเวลาเป็นให้ความคุ้มครองที่สูงและเบี้ยต่ำที่สุดในบรรดา4แบบนะครับ คือถ้าเราเรียงกันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาต่ำสุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นตลอดชีพ บำนาญนี่อาจจะอยู่จริงๆอ่ะเบี้ยบำนาญถ้าอายุไม่มากเนี่ยนะครับเบี้ยไล่ๆกันกับตัวตลอดชีพเลยนะครับแล้วก็มีตัวสุดท้ายคือเป็นแบบพวกออมทรัพย์นะครับพวกออมเงินออมหรือสะสมทรัพย์ทั้งหลายก็จะถ้าเทียบเบี้ยกับความคุ้มครองจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นคุ้มครองชีวิตและมีรายได้น้อยนะครับหรือไม่จำเป็นต้องมีรายได้น้อยแต่อยากเน้นคุ้มครองชีวิตไว้นะครับเพื่อให้ support ในความเสี่ยงที่มันจะสูงขึ้นนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เอาตัวส่วนใหญ่ว่ามันไม่มีมูลค่านะครับคือเขาไม่มีมูลค่านะครับนั้นคืออาจจะไม่สามารถแบบนะครับเวนคืนได้นะครับเพราะมันจะเป็นลักษณะของเบี้ยที่เสียไปปีต่อปีนะครับแต่บางแบบ นะครับบางแบบของประกันบริษัทประกันนี่ครับก็จะมีบริษัทหนึ่งนะครับที่คุ้มครอง 20 ปี แล้วมีมูลค่าเวนคืนนะครับคือคุณสามารถที่จะหยุดได้แต่ก็ต้องดูนะครับว่ามูลค่าเวนคืนนะครับ พอหรือเปล่าไม่ใช่พอหรือเปล่าคือมีมูลค่าเวนคืนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบอื่นที่ต่ำกว่า 20 เนี่ยจะไม่มีมูลค่า เวนคืนในกรมธรรม์นะครับแล้วก็ไม่มีมูลค่าตัวอื่นเลยขยายก็ไม่ได้นะครับแล้วก็เงินสำเร็จก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเตรียมสอบเนี่ยก็คือเราตีไปเลยครับว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยไม่มีมูลค่าในกรมธรรม์นะครับ ต่อมานอกจากจะให้ความคุ้มครองสูงนะครับเบี้ยต่ำแล้วนะครับ กรณีถ้าเราอยากจะเริ่มทำวันนี้นะครับถ้าเราคิดตอนนี้แหละลูกค้าก็ไปคิดแหละอยากได้แบบเฮ้ยตลอดชีพดีกว่าไหมเพราะว่า มันจ่ายเบี้ยแค่20 ปี เท่านั้นปีเท่านี้ปีแล้วเหมือนคุ้มครองยาวไปถึง90 ปีนะครับ ลูกค้ามองงั้นถูกไหมแต่ว่าก็รอไปเสร็จผ่านไปปี2ปี3ปี4ปีก็ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับแล้วเกิด2ปี3ปี4ปีหากเกิดอะไรขึ้นคำถามคือ ลูกค้าจะเอาตรงไหนไป support ตัวเองนะครับไม่มีถูกไหมหรือถ้าทุนไปคิดได้ตอนผ่านไป4ปี3ปี4ปี5ปีนะครับไปแล้วสิ่งที่ตามมาคือว่าเบี้ยมันไม่ได้คงที่อยู่ตลอดถูกไหมครับเบี้ยปรับขึ้นเรื่อยๆตามอายุเพราะยิ่งคุณอายุมากขึ้นนะครับความเสี่ยงก็มากขึ้นแต่ถ้าคุณเริ่มตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าเริ่มตอนนี้เบี้ยลูกค้าก็จะอยู่เท่านี้ ไปอีก5ปี10ปี15ปี20ปี ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติลูกค้าไปรอทำนะครับหรือรอความพร้อม ในการคุ้มครองชีวิตวันนี้ไม่ต้องรอพร้อมเริ่มก่อนดีกว่าไหมฮะ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของมันนะครับที่ตอบโจทย์ สุดท้ายเลยนะครับ มันก็จะคล้ายวินาศภัยนี่แหละ ขายตรงไหนก็ขายเป็นแบบเบี้ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเบี้ยที่มันไม่มีครบสัญญาถูกไหมครับสัญญาจะจ่ายแบบ15ปีคุ้มครอง15ปีโดยเบี้ยตัวนี้คือสัญญามันบอกมันเป็นลักษณะว่าคุ้มครองชีวิตนะ คุณจะคุ้มครองชีวิตโดยเบี้ยตรงนี้ไป15ปีถูกไหมครับใช่ไหม แต่เบี้ยมันก็ไม่ได้คืนอ่ะเบี้ยมันหายปีต่อปีนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายวินาศภัยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองกันเนาะคนระหว่างคนกับรถนะครับเราเลือกที่จะซื้อประกันรถซึ่งประกันรถก็เป็นหลักหมื่นหลัก20,000ใช่ไหมฮะเราซื้อเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะไปขับชนคนอื่นนะครับหรือว่าคนอื่นจะมาขับชนเราแต่เรามองกลับกันนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ เราซื้อไว้หรือยังนะครับซื้อไว้หรือยังซื้อไว้หลักร้อยหลักพันหลักอะไรหรือยังนะครับเอาซื้อสัก 10% ของประกันรถคุณก็ได้ อย่างน้อยนะปีนึงอ่ะซื้อสัก 10% ของประกันรถคุณก็ได้นะครับก็ดีกว่าถูกไหมสมมติว่าประกันรถคุณ10,000 10% ก็คุณก็จ่ายเบี้ย1,000นี่คือเป็นการวางแผนนะครับเราสามารถคุยกับลูกค้ามีก็ได้ว่าเพิ่มอีกสัก 10% ของประกันรถได้ไหมอย่างน้อยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเป็นคนใช้รถเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับมีตัวนี้ไว้ก็ดีกว่าไหมฮะ ขยับไปตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับโอเคคราวนี้มาดูที่2นะครับในส่วนของแบบ นี่นะฮะแบบตัว ตลอดชีพนะครับเนื้อสรุปเนาะ ไม่ตายไม่จ่ายนะครับอันนี้เป็น common sense ของเขานะครับคือคุ้มครองชีวิตอย่างเดียวไว้ไม่มีครบสัญญานะครับไม่เสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้จ่ายนะครับเบี้ยถูกที่สุดว่ากว่าทุกแบบ